โอ้เจ็ดหนึ่ง เลขทะเบียนรถไหม
ทะเบียนรถเจ็ดหนึ่งไหมเจ็ดหนึ่งไหม
เออมีมีแปดแปดข้างหลัง
แปดแปด
สามสองแปดแปดหรืออะไรนั้น
เจ็ด
เจ็ดหนึ่ง
คิดคิดคิดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งห้าสองแปดแปดหรืออะไรนะ
จำ
สามเก้า เจ็ด
โอ้สามเก้าแปดแปดอ๋อค่ะ
สามเก้าแปดแปด
สามเก้าแปดแปดชอบไหม
อ่า
กา
ชอบตัวไหนนี่ ชอบสุดๆ
มา
เจ็ดหนึ่งกับ
เจ็ดหนึ่ง
สามเก้ากับแปดแปดให้เลือกเอาชอบตัวไหนสุด
ดูอันเดอร์ล่มเด้อ
แปดแปดวะ
ชอบสามเก้าค่ะ
ชอบสาม
ชอบสามเก้าพี่พี่คนเสื้อเหลืองแปดแปด
แล้วแต่ดวงใครเนาะ
จ้า
ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนค่ะ
ค่ะ จ้าโชคดีด้วยค่ะเด้อจ้า
ค่ะ
จ้า
ครับ
จ้า ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะคะเมื่อกี้นะคะแอดมินนะคะก็มาพร้อมกับขบวนแห่นะคะองค์พระนาคปรกเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะตอนนี้ก็กำลังเอาบายสีขึ้นแล้วก็เอาพระลงนะคะ ตรงนี้เลยนะคะท่านผู้ชมคะ พระนาคปรกนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ทะเบียนรถที่แห่พระนาคปรกมานะคะเมื่อกี้นะคะท่านผู้ชมคะ ทะเบียนรถก็เจ็ดหนึ่งสามเก้าแปดแปดนะคะ สามเก้าแปดแปด
ปู่อนันตนาคราชนะครับอัญเชิญปู่อนันตนาคราชสิทธิสวยมากเลย สามเก้าแปดแปดนะครับแปดกับสามตัวเดียวกันที่สามแปด ใบสีใหญ่แล้วก็อัญเชิญปู่อนันตนาคราช
ที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วง เวลาดังกล่าวนี้นะครับในช่วงของฤดูกาล
ทิตังสุขโน จตุเยตังพระมจาริสุปทาขินังกายกัมมัง กัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิเตเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานลพันตัตเตปทาขิเนชยันโตโพธิยามุเลสักยา เทวัฒโนเอ วังภวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเล ติตาปันลังเกเสเสพัตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคาปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตัง สุขโนสุโมโหโตจตุเยตังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรม วาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนปณิเทเตปทาขินาภ นันทิวาทโนเอวังทวังวิชโยโหหิชยะสุชยมังคปพุทธานัง ปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจตุเยตัง ตังสุโหติตังสุข วังวิชโยโหหิชยะสุชยมังคะเล ติตาปันลังเกเสเส โยไปด้านหน้าหลวงพ่อตรงนู้นนะหลวงพ่อเมตตารดน้ำมนต์ให้ตรงนี้หน้าห้องพระไป น้ำมนต์แรก สุนัขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหโนตัมมังปณิเทเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานลพันตเต ปทาขิเนภวตุ ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุตเต สาธุ นะวันนี้เราได้รับความ เมตตาเป็นอย่างสูงที่พระเดชพระคุณหลวง สัพพพุทธานุภา
ได้มาพบคนงาม สาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี บทสงสารปานี และเห็นใจ ไอ้นี่จากบ้านนา มาน้องฟังประคองความหา ให้สดใส ยันแต่น้องคนดี บ่เห็นใจ ที่ตีว่ายากจน คนบ่ มี ไอ้จะหา ฟัง ว่า ใจ ไอ้นี่จากบ้านนา มาน้องฟังประคองความหา ให้สดใส ยันแต่น้องคนดี บ่เห็นใจ คนดี ตั้งตารอน้องจึงรอวันนั้น วันวิวา
เชิญเทวาทั่วทิศาในการนี้ สิทธิมงคล จงใสลืมลำจงมาลำดิ่งแล
ขอเจริญพรนะเจ้าภาพ จาก เจริญพระไตร คงอยู่กับชาวสยามรับอัญเชิญจากกอง นักแสดงจากพิภพนาคาขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับสาธุ นาคาพิภพพิภพนาคาแล้วก็ อนุโมทนาจากรายการช่อง ยูทูบ ชุมชนเรานิดหนึ่งยอมรับในสถานการณ์ที่เป็นจริง